เคยสงสัยไหมคะว่าเบื้องหลังของ AI เกมออนไลน์เนี่ยเขาต้องใช้พลังงานคอมพิวเตอร์ที่มหาศาลขนาดไหน เพราะมันรวดเร็วเหลือเกิน แล้วก็มีคนใช้ที่เยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ BinanceTH จะพาทุกๆท่านมารู้จักกับเหรียญ Token of the Day ที่น่าสนใจเหรียญหนึ่งนั่นก็คือ Aethir นั่นเองนะคะ โดย Aethir เนี่ยเขามี ambition นะคะหรือ objective ที่เขาอยากจะทำเนี่ยคือการที่ทำให้ผู้ชมทางบ้านนะคะ ทุกๆคนเนี่ยสามารถเป็นส่วนหนึ่งของ Cloud Computing ได้นะคะ Aethir เนี่ยคือแพลตฟอร์ม GPU as a Service นะคะที่เขาเข้ามา Decentralized GPU Cloud เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลน GPU ในยุค AI Cloud Computing และ VR ที่ได้รับการเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าคนทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มีการใช้งานที่มากขึ้นในทุกๆวันเลยนะคะ โดยใช้โมเดลที่เขาเรียกว่า DePIN นะคะ Decentralized Physical Infrastructure Network เชื่อมต่อ GPU จากคนทั่วโลก ให้ใครก็สามารถแชร์พลังงานการ์ดจอ แล้วก็ยังสามารถได้รายได้จากการแชร์พลังงานนี้ได้อีกด้วยนะคะ Aethir เนี่ยได้รับการลงทุนจากนักลงทุนระดับโลกมากมาย พร้อมระดมทุนไปแล้วกว่า 148 ล้านเหรียญดอลลาร์กันเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ได้รับความสนใจจากผู้ลงทุนรอบโลกเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญมากๆเลยนะคะ จากรอบ Seed แล้วก็ ICO ที่ผ่านมาเนี่ย โดยมีมูลค่าประเมินอยู่ในรอบ Series A ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 150 ล้านเหรียญดอลลาร์เลยนะคะ สิ่งที่น่าจับตาคือรายชื่อนักลงทุนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเขาเป็นนักลงทุนที่ถ้าเขาไม่เห็นอนาคตของโปรเจกต์จริงๆเนี่ยเขาจะไม่มาร่วมลงทุนตั้งแต่แรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Hashkey Capital กองทุนเว็บ 3 ชั้นนำของเอเชีย Ledger Brand Hardware Wallet ที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ แน่นอนที่สุดว่ายักษ์ใหญ่อย่าง NVIDIA นะคะ ผู้นำระดับโลกด้าน GPU เนี่ยก็เข้ามามีบทบาทเชิงเทคนิคกับโปรเจกต์ Aethir เช่นเดียวกัน เห็นผู้ลงทุนคร่าวๆแล้วเนี่ยก็รู้เลยนะคะว่าเป็นโปรเจกต์ที่มีความสำคัญ แล้วก็ถ้าเกิดทำได้จริงๆเนี่ยสามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบการใช้ GPU ของโลกได้อย่างมีนัยยะกันเลยนะคะ ซึ่งถามว่าเอ๊ะแล้ว Aethir เนี่ยเขาจะมาเปลี่ยนแปลงการใช้ GPU ยังไงนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า Aethir เนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงการใช้วิธีพลังประมวลผลของโลกเนี่ยด้วยการเปิดประตู GPU ระดับองค์กรให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงง่ายนะคะ ในราคาที่ย่อมเยานั่นเองค่ะ ซึ่งใครที่ต้องการเช่า GPU นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโปรเจกต์ AI หรือว่ามีเป็นเจ้าของโปรเจกต์ Gaming หรือ VR นะคะ ก็สามารถเข้าถึง GPU ที่ตัวแรงๆเนี่ยอย่างเช่น NVIDIA H100 เนี่ยได้ในราคาแค่ 1.49 ดอลลาร์เองนะคะ ข้าวจานหนึ่งยังซื้อไม่ได้เลยนะคะ สมัยนี้กับ 1.49 ดอลลาร์ สามารถเข้าถึง GPU ระดับแรงๆได้แล้วนะคะ ซึ่ง Aethir เนี่ยนะคะก็รองรับการใช้งานหลายด้านมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาสามารถเข้าถึง GPU ที่ตั้งแต่ GPU ที่ทรงพลังมากๆของ NVIDIA นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ลงทุนของโปรเจกต์ Aethir ด้วยนะคะ ไปจนถึง GPU ของคนทางบ้านเองนะคะทำให้คนที่เข้ามาใช้งาน Aethir เนี่ยสามารถเลือกใช้ได้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโปรเจกต์ของตัวเองเนี่ยต้องการขนาดไหนนะคะ ก็ใช้เท่าที่จำเป็น อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือนอกจากใช้เท่าที่จำเป็นได้แล้วเนี่ยราคาในการใช้ก็ยังน่ารักแล้วก็เป็นมิตรมากๆเลยนะคะทำให้ Aethir เนี่ยเขาจะมาเปลี่ยนความเป็นเจ้าของโปรเจกต์เหล่านี้ได้ เพราะว่าเขาจะทำให้ใครๆก็ได้นะคะ สามารถเข้าถึง GPU ตั้งแต่ระดับที่แรงมหาศาลนะคะ จนไประดับที่ธรรมดาทำให้พอมันมีความเข้าถึงที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะทำให้คนที่เข้ามาเป็นเจ้าของโปรเจกต์เนี่ยมีหลากหลายมากขึ้นนะคะ ถือว่าเขาเข้ามาปฏิวัติ GPU แล้วก็การใช้ GPU ของโลกกันเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมนักลงทุนระดับโลกเนี่ยถึงให้ความสนใจกับโปรเจกต์นี้อย่างกว้างขวางนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่น่าสนใจที่มีอยู่บน BinanceTH นะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ และแน่นอนค่ะว่าถ้าใครชอบนะคะ ดูแล้วได้ความรู้เนี่ยและอยากร่วมกิจกรรมกับเรา เราก็มี Learn to Earn of the Week มานะคะ 200 ท่านแรกเหมือนเดิมเลยค่ะ ที่ดูวิดีโอนี้นะคะทำการแชร์ไปในช่องทางของคุณนะคะ แล้วก็ทำกติกาให้ครบเนี่ยก็รับไปเลยนะคะ 200 บาท in Aethir Token จาก BinanceTH ค่ะ รีบหน่อยนะคะ แล้วก็ Happy Trading นะคะ บ๊ายบายค่ะ
คำเตือน คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้